สวัสดีครับทุกท่าน หนังมิตรชัยบัญชาเรื่องลูกหนี้ทีเด็ดปี สองพันสิบสาม นะครับกำกับการแสดงโดยคุณอนุมาตบุญนาคนะครับเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังคาเท่เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสิบสาม นะครับนี่คือฟิล์มก๊อปปี้สุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับจริงๆเหลืออยู่เต็มเรื่องนะครับแต่ว่า ฟิล์มนั้นโดนน้ำแล้วก็มีรอยลอกนะครับ ผมลองฉายทั้งหมดแล้วก็ตัดต่อเอาเฉพาะภาพที่ไม่ลอกนะครับเห็นไหมครับเวลายืนจะเหมือนภาพ สั่นๆโยกไปปั๊บๆนั่นแหละครับคือตรงที่หายไปนั่นก็คือภาพจะลอกๆไม่เห็นไม่เห็นตัวภาพนะครับผมก็ลองตัดต่อดูแล้วก็จะได้ความยาวประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นฟิล์มซึ่งยืมมาจากครูชาวลาวันที่สิงห์บุรีนะครับตอนนั้นเราจัดกิจกรรมรำลึกถึงมิตรชัยบัญชานะครับเรียกว่าหาหนังมิตรฉายยากนะครับตอนนั้นเรียกว่าฟิล์มหนังมิตรนี่ขาดตลาดเลยนะครับก็ได้ครูชาวแล้วครับช่วยเหลือนะครับบอกว่ามีฟิล์มหนังมิตรซึ่งมีรอยน้ำลอกๆจะลองดูไหมไม่มีบทพากย์ด้วยนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าจะได้ไหมก็เรียกว่าช่วงนั้นขอความร่วมมือกันหมดเลยนะครับว่าใครมีฟิล์มนะครับใครอยากช่วยพากย์นะครับก็มานะครับทีมพากย์ที่พากย์ตอนนั้นก็เป็นคุณเทพนภานะครับไปพากย์แล้วก็ฉายที่โรงหนังของหอภาพยนตร์ในงานรำลึกมิตรชัยบัญชานะครับ แต่ว่า ท่านถามมาว่าเอามาลง YouTube ได้ไหมก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าลงไม่ได้นะครับเพราะว่าติดปัญหาเรื่องเสียงซึ่งเป็น background ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเสียงซึ่ง ติดลิขสิทธิ์ต่างประเทศนะครับเพราะว่าสมัยก่อนหนัง สิบหก มม นั้น สมัยที่ผมเด็กๆนั้นผมดูตามบ้านนอกนะครับก็จะใช้เพลงโดยเฉพาะเพลง Exodus นี่ ถูกใช้ประจำเลยครับในหนัง สิบหก มม มันเป็นขนบซึ่งฝังอยู่ในหัวคนดูหนัง สิบหก มม ในสมัยก่อนจริงๆนะครับเวลาผมอยากจะย้อนยุคผมก็ฉายดังนั้นแล้วก็ใช้เพลง ทำนองเดียวกันนะครับบางทีก็ใส่เพลง Love Story เข้าไปนะครับในฉากนั้นนะครับซึ่งสมัยเด็กๆนั้นเคยได้ยินนะครับก็ใส่เข้าไปปรากฏว่า เอามาลงใน YouTube ติดแดงหมดเลยนะครับก็คือเป็นหนังซึ่งติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เสียงนะครับ ฉะนั้นทางออกของหนังเรื่องลูกหนี้ทีเด็ดนั้น ถ้าจะเอามาลงในช่อง YouTube ก็เหลืออยู่เพียงทางเดียวนะครับก็คือพวกเราจะต้องช่วยกันพากย์เสียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็กำลังจัดคิวจัดลำดับนะครับนำหนัง สิบหก มม ทั้งของมิตรชัยบัญชาของสมบัติเมธานีของพระเอกท่านอื่นนะครับมาไล่ลำดับดูนะครับว่า จะมีใครสนใจดูหนังเรื่องอะไรไหมนะครับเพราะว่าเราพากย์หนังเรื่องหนึ่งนี่ อาจจะใช้เวลานานนะครับเพราะแต่ละคนก็ มีหน้าที่การงานทำอย่างอื่นนะครับก็จะพากย์กันแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็บางทีก็เรื่องหนึ่งก็เรียกว่าสี่เสาร์สี่อาทิตย์นะครับถึงจะเสร็จนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับหนังหนึ่งเรื่องกลายเป็นพากย์หนึ่งเดือนนะครับแต่จริงๆไม่ถึงหนึ่งเดือนหรอกครับก็คือ หนังหนึ่งเรื่องนั้นทุกคนก็มาพากย์คนละหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าเราใช้การพากย์แบบระบบใส่เสียงทีละคนนะครับไม่ใช่พากย์รวมหมู่เหมือนการพากย์หนังในสมัยก่อนนะครับซึ่งมันเป็นระบบของเครื่องนะครับก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับก็จะเหนื่อยเป็น เรียกว่าเหนื่อยแบบผิดปกติหน่อยนะครับสำหรับการทำหนัง สิบหก มม ให้มีเสียงนะครับ ลูกหนี้ทีเด็ดก็ต้องรอคิวหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงคิวสักทีแต่ผมกลัวท่านจะลืมนะครับว่าเราเคยมีหนังมิตรเพชราเรื่องลูกหนี้ทีเด็ดอยู่ด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยตัดเป็นตัวอย่างมาให้ดูสั้นๆสามนาทีก่อนนะครับท่านจะได้ไม่ลืมนะครับว่านี่คือหนังที่พวกเรามีอยู่นะครับแล้วก็กำลังหาทางที่จะนำกลับมาฉายให้ท่านดูนะครับท่านนี้คือครูชาวลาวันที่สิงห์บุรีนะครับที่เป็นคน ให้ยืมฟิล์มลูกหนี้ทีเด็ดมาฉายทำไฟล์ภาพเก็บไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ